ในโรคเบาหวานส่วนมากคนไม่อยากจะเป็น ถ้าเรารู้ก่อนว่าอาการอะไรเป็นอาการเบื้องต้นเราสามารถป้องกันได้ ก็ให้ตระหนักไว้ว่าเราจะกลายเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ ถ้าเราไม่เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนการปฏิบัติตัวใหม่ โรค NCD นะครับใช้ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย โรคที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือโรคที่สัมพันธ์กับ โรคอ้วน อย่างเช่นเบาหวานชนิดที่ 2 ความดันสูง ไขมันในเลือดที่ผิดปกติ ปัญหาในเรื่องของอัลไซเมอร์ โรคปอด ปัญหาของการที่เรามีภาวะกั้นหายใจในขณะหลับ รวมทั้งโรคหลอดเลือดสมอง และก็โรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นโรคที่มีปัญหามากในยุคประมาณช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นโรคยุคใหม่ ปัญหาในปัจจุบันเราเจอปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรังที่จำเป็นที่ต้องเข้าฟอกเลือดหรือที่เราเรียกว่าการทำไตเทียมบ่อยมาก ถ้าเราไปดูที่สาเหตุจริงๆ เราพบว่าประมาณ 80% เนี่ยสัมพันธ์กับสาเหตุที่ทำให้เราเกิดเบาหวานชนิดที่ 2 ก็คือการดื้ออินซูลิน ดังนั้นในการที่เราจะควบคุมโรคไม่ให้เกิดขึ้นได้ เราจำเป็นที่ต้องมีการเข้าใจในเรื่องภาวะการดื้ออินซูลิน และก็ควบคุมเบาหวานชนิดที่ 2คร่าวๆเบาหวานจะมีอยู่ 2 ชนิดนะฮะ ชนิดแรกเนี่ยคือตับอ่อนและไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 จำเป็นที่ต้องได้รับการฉีดอินซูลินไปตลอดทั้งชีวิต ร่วมกับการควบคุมอาหาร ส่วนเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นโรคที่เกิดจากภาวะที่ร่างกายเรามีการต่อต้านอินซูลิน เนื่องจากรูปแบบของการรับประทานอาหาร ซึ่งประกอบด้วยแป้งและก็น้ำตาลเป็นจำนวนมาก และก็มีการรับประทานอาหารที่บ่อยเกินไป จนทำให้ร่างกายเราต่อต้านอินซูลินไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปสู่เซลล์ได้ ถึงแม้ว่าจะมีอินซูลินมากพอหรือมากจนเกินไปก็ตาม ถ้าเรารอจนกระทั่งเรามักจะเคยชินอาการเบาหวานที่ 2 ก็คือปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย น้ำหนักลดนะครับ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย รับประทานอาหารแต่ไม่มีแรง แต่มันมีอาการในกลุ่มเรียกว่า metabolic syndrome เป็นอาการที่สามารถบอกได้ก่อนเลยว่าอีกประมาณ 5 ปีถึง 10 ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเราเราจะกลายไปเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ ประเด็นแรกคืออ้วนลงพุง เพราะคนเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 บางคนเนี่ยเป็นคนที่ผอมแต่ว่ามีภาวะลงพุง ประเด็นที่ 2 ก็คือเวลาเราตรวจสุขภาพเราพบว่าระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงขึ้น ประเด็นที่ 3 ก็คือไขมันตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า HDL หรือถ้าเราเรียกว่าไขมันดีเนี่ยมีระดับที่ลดต่ำลงกว่าปกติ ค่าความดันโดยเฉลี่ยผิดปกติคือมีความดันสูงเกินกว่าปกติ ส่วนอันดับสุดท้ายอันดับที่ 5 ก็คือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินกว่าปกติ ถ้าฮีโมโกลบิน A1C เราเริ่มสูงเกินกว่า 6% ร่วมกับการที่เรามีอาการ 4 อย่างดังที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้ ก็ให้ตระหนักไว้ว่าเรามีความเสี่ยงต่อการที่เราจะกลายเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ ถ้าเราไม่เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนการ ปฏิบัติตัวใหม่ สิ่งที่สัมพันธ์กับการเกิดไตวายจริงๆในมุมมองของผมก็คืออาหารที่ทำให้เราเป็นเบาหวานชนิดที่2ก็คืออาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแปรรูปทั้งหลายอย่างเช่นแป้งนะครับที่ไม่มีเส้นใยอาหารตามธรรมชาติและก็โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำตาลทรายและก็ high fructose corn syrup ดังนั้นการควบคุมอาหารเหล่านี้จึงเป็นการป้องกันเราไม่ให้เกิดไตวายไปด้วยกัน